ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานนะครับ ปาร์ตี้หมูกระทะกับ MaiosBoy ขอเสียงให้ MaiosBoy หน่อยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะให้ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาทำกิจกรรมกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะให้ศิลปินของเราขึ้นมาแนะนำตัว พร้อมสโลแกนของตัวเองหนึ่งข้อที่เป็นตัวเองก่อน ในฐานะ MaiosBoy ของเราวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พีมนะครับผมต้องมีสโลแกนด้วยพี่เอ่อสวัสดีครับพีมครับผมสโลแกนคมๆไม่มีฮะมีแต่จมูกเนี่ยคมแน่นอนนะผม
สวัสดีครับผมชื่อ Top ปีวันนะครับ เอ้ย คนที่กินอยู่ยืนเนี่ย มองเขาว่าสนใจหน่อยอยู่อ่ะอยู่อ่ะ เออนั่นแหละ สนใจก่อนสนใจก่อนเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจอยู่ตอนเนี้ย ก็สโลแกนไม่มีครับ ก็แค่น่ารักไปวันๆครับผม แนะนำตัวเองยัง
ยังครับ เออเออลืมเลยอ่ะ สวัสดีครับ ชื่อออมสินสื่อแสงราชวงศ์นะครับ วันนี้มารับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ของทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โซดาครับ ก็สโลแกนก็ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าครับ
ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่า
นอนต่อดีกว่า
โอเคงั้น
สวัสดีครับ ชื่อโฟรัชนนท์นะครับ สโลแกนก็อาจจะไม่ใช่สายหวาน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆระวังจะติดใจนะครับ
ที่สุดครับ
สวัสดีครับผมเบนนัชนนท์นะครับสโลแกนไม่มีครับแต่ว่ามีลูกสองตัวครับ เป็นแมวนะครับแมวนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มวงล้อกัน ทุกคนจะได้รับ MaiosBoy ไปโต๊ะละหนึ่งคน เป็นของตัวเอง แต่ว่าแล้วแต่ดวงว่าจะได้รับ MaiosBoy เป็นใคร อ่า อยากได้ใครอ่ะเดี๋ยวเราขอวงล้อเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้หมุนวงล้อ อ่า ซึ่งวงล้อนั้นจะมีคำว่าโดนแป้งกับไม่โดนแป้ง แค่นั้นเลย ถ้าคุณโดนคำว่าโดนแป้ง คนที่อยู่ในโต๊ะคุณจะต้องปะแป้งคุณ แต่ถ้าไม่โดนก็คือรอดไปเลย อ่า ใช่ เริ่มที่โต๊ะคุณก่อนเลย ใช่ต่อไปนะครับ แล้วถ้าทุกคนในนี้ไม่โดนกันหมด คนที่โดนอยู่คนเดียว เฮ้ยมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่โต๊ะนู้นโดนโต๊ะเดียวบอกเลย คนเหล่านี้นะครับจะให้ศิลปินป้ายหน้าของคนที่ ศิลปินป้ายแฟนคลับนะครับทุกคน ไม่ได้คิดขึ้นมาเองครับอันนี้ทีมงาน เกมที่สองอันนี้ง่ายๆแต่ละทีมเดี๋ยวเราจะมาให้ช่วยกันใบ้ใบ้คำนะครับโดยที่ศิลปินเป็นคนทายคนใบ้จะเป็นลูกทีมของทุกคนนะครับใบ้ด้วยท่าทางเท่านั้นห้ามใช้เสียง เด็ดขาดเราจะมี คนเอาชาเย็นไปให้เล่น
ไปต่อ ไปหลบแล้วหลบไฟไฟ
ถูพื้นซักผ้า ล้างจาน ฟองน้ำล้างจาน ซักผ้าซักผ้ากะละมัง แปรงซักผ้า ข้ามข้ามข้าม อะไรอะไรใจเย็นเอาทีละคน โน้ตบุ๊ก
หมอน โฟมล้างหน้า อ่าอ่างล้างหน้า ไม้ถูพื้น อ้าวข้ามไหม
ห้ามใช้เสียงเด้อ
ห้ามใช้เสียงนะครับ
ไฟ ไฟ เป่าเสือเป่าเสือเป่าเสือ แมวหมาป่า อ่า ลิงลิงชะนีชะนี
จะหมดเวลายังครับ
เมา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  อะไรวะ เครื่องบิน นก นก งู ข้ามข้าม เราเราตัดสินเราเราทำโทษเลยไหมเราทำโทษเลยดีกว่า
ระวังระวังน้ำจิ้มของท่านด้วยนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้ได้เหรอคะ
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟนี่
ระวังน้ำจิ้มด้วย
ชนะแน่ครับชนะแน่ผมบอกเลย
กลัวคนนี้เลยนะ มันไม่ได้ยิน
เหลือสองคน
เรายังอยู่เรายังอยู่ทีมเรายังอยู่
ศิลปินคนไปแล้วศิลปินคนไปแล้ว
ทีมผมอยู่ครบครับทุกคน
นัชนนท์กิจเตงนะครับจะเป็นผู้มอบรางวัลในวันนี้นะครับมอบเลย
นี่ครับ
เย้ ทำไมดูทรงไม่มีใครดีใจด้วยกับการได้รางวัลนี้
ตบมือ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 โต๊ะข้างหลังตบมือนะคะตบมือตบมือตบมือ
เหมือนเป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่